สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 56 นะครับ โจทย์พิจารณาข้อความต่อไปนี้กไก่ R เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิก R คูณ R โดยที่ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 9 และ x คูณ y น้อยกว่า 0 เป็นฟังก์ชัน ขอไข่ f(x) เท่ากับช่วงของ x กำลัง3เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ 0 แต่เท่ากับ x บวก 1 เมื่อ x น้อยกว่า 0 และ g ของ 2x บวก 3 เท่ากับ x กำลังสองบวก 2013 แล้ว gof inverse ของ 27 เท่ากับ 2556 ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อนี้เขาให้พิจารณาถูกผิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่แบงค์ค่อยๆแยกคิดออกมาละกัน ในข้อกอไก่ โจทย์บอกมาว่าความสัมพันธ์นี้มันคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 9 โดยที่ x คูณ y ต้องน้อยกว่า 0 ถามหาว่ามันยังเป็นฟังก์ชันอยู่หรือเปล่า วิธีการเช็คฟังก์ชันอย่างหนึ่งที่ง่ายๆเลยก็คือการเช็คเรื่องของการวาดกราฟถูกไหมครับ ตอนนี้ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 9 เนี่ย แปลว่ามันคือสมการวงกลมปะครับ จากเรื่องภาคตัดกรวย จุดศูนย์กลางอยู่ที่ 0 0 รัศมี 3 หน่วย โดยปกติก็คือเป็นรูปอย่างนี้เลย ถูกไหมครับ รัศมี 3 หน่วย แต่พอเขาบอกมาว่า x คูณ y ต้องน้อยกว่า 0 การที่ x คูณ y ต้องน้อยกว่า 0 แปลว่า x เป็นลบ แล้วก็ y เป็นบวก หรือไม่ก็ x เป็นบวก แต่ y เป็นลบ ดังนั้นสิ่งที่เราจะตอบได้ก็คือถ้า x เป็นลบ y เป็นบวก มันคือควอดแรนต์ที่ 2 ใช่ไหมครับ ส่วน x เป็นบวก y เป็นลบ มันคือควอดแรนต์ที่ 4 ดังนั้นพี่แบงค์บอกว่าตรงนี้ต้องเป็นเส้นปะหมดเลยปะครับ ควอดแรนต์ที่ 1 กับควอดแรนต์ที่ 3 นะครับ และจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังการที่ x คูณ y น้อยกว่า 0 แปลว่า x ก็เป็น 0 ไม่ได้ y ก็เป็น 0 ไม่ได้ ตรงนี้เลยต้องเป็นจุดโปร่งให้หมดเลย ถูกไหมครับ ทีนี้การเช็คเรื่องของว่ากราฟนั้นๆเป็นฟังก์ชันหรือไม่ ให้ลากเส้นแนวตั้ง ถ้าตัดเกิน 1 จุด แปลว่ามันไม่ใช่ฟังก์ชัน แต่ในที่นี้ไม่ว่าลากตรงไหนก็ตาม ไม่มีทางเลย ถึงแม้ตรงนี้ก็ตาม ตรงแกนกลางแกน y เลยนะครับ เพราะว่าเส้นนี้เนี่ยเป็นจุดโปร่งทั้งข้างบนและเป็นทั้งจุดโปร่งทั้งข้างล่าง ดังนั้นข้อกอไก่นะครับ ยังคงเป็นฟังก์ชันอยู่ ส่วนข้อขอไข่โจทย์บอกมาให้ f(x) มาแล้วก็ให้ g 2x บวก3มา แต่มันเป็น step function ของ f(x) ถามหา gof inverse 27 โอเค พี่แบงค์ขอลบข้อกอไก่ทิ้งนะครับ ทีนี้ข้อขอไข่ แบงค์บอกว่า โจทย์บอกมาว่า f(x) เนี่ย มีค่าเท่ากับ x กำลัง3เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ0มีค่าเท่ากับ x บวก1เมื่อ x น้อยกว่า0นะครับ ถ้าเราอยากจะสร้าง inverse เต็มๆออกมา ก่อนอื่นพี่แบงค์แนะนำให้ต้องทำหาโดเมนหาเลนจ์หรือพูดง่ายๆคือหา x กับหา y ของมันออกมาก่อน ตอนนี้ นะครับ ถ้า x มากกว่าเท่ากับ0แล้ว x กำลัง3จะเป็นยังไงครับ ถ้าเอา x ที่มากกว่าเท่ากับ0มายกกำลัง3ผลลัพธ์ก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0ด้วยหรือเปล่าครับ นะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งคือถ้าหากว่า ตัว x มันน้อยกว่า0เวลาเอา x มาบวก1เข้าไป มันก็กลายเป็น มันต้องน้อยกว่า1หรือเปล่าครับ แปลว่า y ตัวนี้ต้องน้อยกว่า1ลงไป ถูกไหมครับ ทีนี้ ถ้าหากว่าเราทำเรื่องของ inverse นะครับ ตอนนี้นะในกรณีที่1พี่แบงค์เลือกบอกว่าตัวนี้คือกรณีที่1ตัวนี้คือกรณีที่2แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาประกบกันละกัน กรณีที่1 y เท่ากับ x กำลัง3เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ0 y มากกว่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นถ้าพี่แบงค์ทำเป็นฟังก์ชัน inverse มันคือการเอา x กับ y สลับที่กัน ตัวนี้กลายเป็น x เท่ากับ y กำลัง3เมื่อ y มากกว่าเท่ากับ0 x มากกว่าเท่ากับ0อย่าลืมเอา2ตัวนี้สลับที่กันนะครับ แต่ข้อนี้ปรากฏว่าสลับที่แล้วมันยังเหมือนเดิมอยู่ ทีนี้ถ้าจะจัดรูปเป็น y เท่ากับ ตัวนี้ก็ต้องถอดรากที่3ถูกปะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น y เขียนให้ข้างเดิมก่อนละกัน มันก็เลยกลายเป็น y มีค่าเท่ากับรากที่3ของ x ปะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราเลยได้ว่า y มีค่าเท่ากับรากที่3ของ x เมื่อ y มากกว่าเท่ากับ0 x มากกว่าเท่ากับ0อันนี้คือกรณีที่1ทีนี้กรณีที่2เดิมมันคือ y เท่ากับ x บวก1เมื่อ x น้อยกว่า0 y มากกว่าy น้อยกว่า1พอพี่แบงค์สร้างเป็น f inverse ปั๊บ ก็คือการเอา x กับ y สลับที่กัน นะครับ แล้วตัวนี้กลายเป็น y น้อยกว่า0แต่ x น้อยกว่า1ดังนั้นตอนนี้กลายเป็น y มีค่าเท่ากับ x ลบ1หรือถ้าเขียนให้สวยๆมันก็คือ y เท่ากับ x ลบ1เมื่อ y น้อยกว่า 0 x น้อยกว่า 1 ดังนั้นตอนนี้นะครับความสัมพันธ์ที่มันเป็น inverse ของตัวนี้ มันเลยได้อะไรออกมาครับสรุปแล้ว มีค่าเท่ากับรากที่ 3 ของ x กรณีที่ 1 เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ 0 y มากกว่าเท่ากับ 0 หรือมีค่าเท่ากับ x ลบ 1 เมื่อ x น้อยกว่า 1 y น้อยกว่า 0 นะครับทีนี้โจทย์บอกว่าอยากได้ GOF inverse ของ 27 นะครับถ้าบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราไปสร้าง f inverse ของ 27 มา ไปหา f inverse ของ 27 27 อยู่กรณีบนถูกไหมครับ ดังนั้นในที่นี้มันคือรากที่ 3 ของ 27 เมื่อกี้เราดูจากตัวนี้นะครับดูจากว่า x มันมากกว่าเท่ากับ 0 ทีนี้ถ้ามันเป็นรากที่ 3 ของ 27 มันก็เลยถอดออกมาได้เป็น 3 หลังจากนั้นถ้า เราบอกว่าเราหา GOF inverse ของ 27 ซึ่งความหมายของมันเนี่ยมันคือ G ของ f inverse 27 แต่เราไปหามาแล้วว่า f inverse 27 มีค่าเป็น 3 ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์ต้องการหา g 3แล้วครับ โอเคถ้าอยากจะหา g 3พี่แบงค์บอกว่า ถ้าทำตามพื้นฐานเราก็คงจะไปสร้างเป็น gx ออกมาก่อนให้ได้ ตอนนี้ถ้าสร้าง gx เนี่ยเราก็จะใช้ทริค a ใช่ไหมครับ กำหนดให้ 2x บวก3คือ a ใหญ่ แปลว่า x 2x มีค่าเท่ากับ a ใหญ่ลบ3 x มีค่าเท่ากับ a ใหญ่ลบ3ส่วน2เพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าเอาลงกลับไปแทนค่านะครับ ตัวนี้คือ a ใหญ่อยู่มันก็เลยกลายเป็น ga ใหญ่ มีค่าเท่ากับ ตัวนี้ x คือ a ลบ3ส่วน2เราก็เลยกลายเป็น a ลบ3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ 2013 แต่เมื่อกี้เราทำมาแล้วเนี่ยนะครับ เราบอกว่าเราอยากจะหา g ของ3ถูกไหมครับ งั้นแปลว่าพี่แบงค์จะต้องเอา3ลงไปแทนค่าใช่ไหม g 3ก็เลยมีค่าเท่ากับ3ลบ3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ 2013 3ลบ3ได้เท่าไหร่ครับได้0 0ส่วน2ก็ได้0ถูกไหมครับบวก 2013 แปลว่าตัวนี้ก็คือตอบ 2013 แต่โจทย์บอกว่ามันได้ 2556 ดังนั้นมันก็เลยผิดครับ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์อยากจะทำวิธีลัดให้เราดูนิดนึงละกันในการทำเรื่องของ GOF inverse 27 แทนที่เราจะต้องไปสร้าง f inverse เต็มๆแบบนี้ พี่แบงค์บอกว่าโอเค จากเรื่องนิยามพื้นฐานนะครับ เราบอกว่าโดเมน โอเค ลบทิ้งก่อนนะครับ ตัวนี้คือถ้าเป็น f มันจะมี x กับ y ของมัน แล้ว f inverse มันก็จะมี x กับ y ของมัน แต่จากนิยามพื้นฐานคือ x มันจะกลายเป็น y ถูกไหมครับ แล้ว y จะกลายเป็น x ตอนนี้เนี่ยโจทย์ถามหาถ้าเรามองตามนี้ 27 มันคือตัว x ของตอน inverse ถูกไหมครับ แปลว่าพี่แบงค์บอกว่าตัวนี้คือ 27 ของตอน inverse จึงทำให้พี่แบงค์ทราบว่า 27 ตัวนี้ มันก็คือ y ของตอนปกติถูกป่ะครับ ตัวไหนคือตัว y ของตอนปกติ ตัวนี้คือ y ก็คือ 27 ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์เอาตัวนี้มาแก้ โอเค ขอลบพื้นที่ตรงไหนได้บ้าง เอาตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ ขอโทษที ถ้าพี่แบงค์เอา 27 ลงมาวาง แล้วมันเท่ากับ x กำลัง 3 กับอีกกรณีหนึ่งคือ 27 เท่ากับ x บวก 1 เพราะฉะนั้นในที่นี้ถอดรากที่ 3 มา x ได้ 3 เพราะฉะนั้นในที่นี้ x มีค่าเท่ากับ 26 แต่ถ้าจะถูกต้องในกรณีที่ 1 x ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 อันนี้ใช้ได้ แต่ถ้าจะถูกต้องในกรณีที่ 2 x ต้องน้อยกว่า 0 แต่ปรากฏว่าเราได้ 26 แปลว่ามันใช้ไม่ได้ จึงทำให้พี่แบงค์ทราบว่า x ตัวเนี้ย ตอนนี้คือเลข 3 อยู่ ถูกไหมครับ และทำให้พี่แบงค์สามารถถ่ายทอดว่า x ตอนปกติคือ y ของตอน inverse ก็เลยได้ 3 ออกมา เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ที่เราแก้มาตั้งนานที่จัดรูปเนี่ย เพียงได้ 3 มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องจัดรูปอะไรเลย นั่นคือจุดที่ 1 จุดที่ 2 ในการทำตัว gx ตัวนี้ ถ้าพี่แบงค์ไม่อยากเสียเวลาไปกำหนด a แบงค์ไม่อยากเสียเวลากำหนด a แบบนี้ แบงค์บอกว่ากำหนดให้ทั้งก้อนนี้ คือเลข 3 ไปเลยได้ไหม หมายความว่า ถ้าอย่างนั้นนะครับ ลบพื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นแบงค์บอกว่า g ของ 2x บวก 3 มีค่าเท่ากับ x กำลัง 2 บวก 2013 อยู่ แทนที่จะต้องไปกำหนดให้ 2x บวก 3 คือ a พี่แบงค์ไปกำหนดว่า 2x บวก 3 เนี่ยคือเลข 3 ตัวนี้เลย มันก็กลายเป็น 2x เท่ากับ 0 x เดียวก็เท่ากับ 0 แล้วเอา 0 ลงไปแทนค่า ทั้ง 2 อัน มันจะออกมาได้ว่า g ของ2คูณ0บวก 3 มีค่าเท่ากับ0กำลัง 2บวก 2013 หรือก็คือ g 3เท่ากับ 2013 เห็นไหมครับว่ามันก็เท่ากับตัวนี้เลย ดังนั้นข้อนี้ถ้าใครฝึกลองทำใช้วิธีลัดดูนะครับ มันจะทำงานได้เร็วขึ้นมาก ข้อนี้จึงตอบว่ากอถูกแต่ขอผิดนะครับ ลองทบทวนดูอีกทีนึงนะครับ ทั้งวิธีตรงและวิธีลัด โอเคนะครับ